ครับสวัสดีครับท่านทุกท่านนะครับผมผมก็ไม่เคยร้องเพลงที่ไหนมาก่อนนะก็ครั้งนี้ครั้งแรกเพราะว่าเขาบอกว่าห้ามปราศัยห้ามพูดอย่างเงี้ยเราก็คงจะร้องผ่านบทเพลงแล้วกันนะครับ ก็เพลงนี้นะครับเพื่อนของผมนะครับก็คือปฏิวัติสาลายแย้มเขาถูกจองจำอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับเขาบอกว่า อยากจะให้ร้องเพลงที่ธรรมศาสตร์นะครับก็เลยเกิดงานนี้ขึ้นนะครับแล้วเขาก็แต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งซึ่งจะเป็นเพลงปิดของงานนี้ผมเองก็คงจะร้องเพลงนี้นะครับมอบให้เขานะครับสำหรับคนที่อยู่ในแดนตารางครับเชิญท่านนักดนตรีครับ อาจจะร้องไม่เพราะนะฮะ จัน เจ้าอยู่บนแดนฟ้า โปรดมาเห็นใจฉันบ้าง ฟัง ทำนองรำร้องครวญครางเสียงเพลงในแดนตาราง ผ่านจากจิตใจ ทำดี กับมีคนเห็นเป็นร้ายใจฉัน นั้นเฝ้าคิดไป แต่คราวนี้ถูกเขาจงใจหาความไม่ดีมาให้ ช้ำใจทุกวันทุกคืน ใครรู้ใครก็ต้องประนามสังคมและโลกนี้สามรวนความไม่จริงสุดฝืน หวนคิดไปหัวใจเต็มตื้นคนจนละทมคมคืนทุกคืนมันโศกไม่จาง คน มั่งมีกดขี่คนจน กี่หน แล้วเป็นตัวอย่าง จับ เอาเรามาเข้าตารางถึงที่พวกเราเข้าบ้างพวกมันจะต้องรมจม ใครรู้ใครก็ต้องประณามสังคมและโลกนี้สร้างรวนความไม่จริงสุดฝืน หวนคิดไปหัวใจเต็มตื่นคนจนระทมคมคืนทุกคืนมันโศกไม่จาง คน มั่งมีกดขี่คนจน กี่หน แล้วเป็นตัวอย่าง จับ เอาเรามาเข้าตารางถึงที่พวกเราเข้าบ้างพวกมันจะต้องรมจม ครับขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวเชิญพบกับพิธีกรเลยครับ
ค่ะแล้วก็นะคะช่วงต่อไปนะวงตารางแบนด์เรายังอยู่นะคะอีกหลายเพลงเลยนะคะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อน
ชื่อปิ่นครับ
ลองจะมาร้องจะมาร้องเพลงอะไรคะวันนี้
นี่ก็จะร้องเพลงคำตอบในสายลมครับ
อ่ะเราต้องมาดูกันนะคะเพลงคำตอบในสายลมจะสื่อถึงอะไรนะคะก็ขอเสียงปรบมือให้กับตารางแบนด์ด้วยค่ะ